ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดนาฮ้าง นาฮ้างนี่คือเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาครับ ปกติน้ำมันสิท่วมครับ แต่ปีนี้มันแล้ง น้ำมันเลยบ่ท่วม มันเลยกลายเป็นนาฮ้างอยู่ครับนี่ มื้อนี้มันมีปลาค้างอยู่ในไฮ่นานี่ ผมสิลองมาใส่เบิ่ง เหยื่อที่ใส่มื้อนี้เขียดคือเก่าครับผม ใส่เหยื่อเขียดคือเก่าครับ มื้อนี้เอาเบ็ดมาหลายแน่ครับ เบ็ดประมาณ 40 50 40 กว่าหลัง 50 หลังครับผม เดี๋ยวจั่งใดขอโตไปใส่เบ็ดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เฮาจั่งมายามนำกันยามมื้อคืนครับผม นี่ครับผม เหยื่อเขียด ไปครับผม ขอโตใส่เบ็ดก่อนครับ มื้อนี้มาอย่างไวครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดทันได้แล้วครับ มีปลากินเบ็ดแล้ว ปลาค่อใส่ป่นครับผม ใส่เบ็ดทันได้แล้วนะครับนี่ เอา เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดครับ ตอนนี้เป็นเวลาจักทุ่มแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 58 ครับผม ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่ <laughs> เหยื่อเขียดครับผม หมายนาฮ้าง หมายนาฮ้าง แถมไทบ้านเขาเจ้าเอาควายไปเลี้ยงพร้อมครับ บ่แน่เลยครับ เผื่อฟลุก เพราะว่าตอนแลงหั่นใส่ยังทันได้แล้วเลยครับ มีปลามากินเบ็ดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งรอบแรกครับผม ไป ยามนำกันครับ เดี๋ยวพุ้นละครับผม ตัวใดถืกมีอาการจั่งสิถ่ายให้เบิ่งครับ ไปครับผม แต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับผม ใส่ป่นครับผม ถือว่าโอเคครับผม แต้มแรก พี่น้องผม หลังนี้เบ็ดจมครับ แต่ว่าสายบ่ดิ้นบ่ติ่งเลยครับ โอ้ น่าสิบ่อยู่ครับ โอ้ หลุดครับ โอ้ เสียดายเลยวะ คันทางหน้าแนมมาสายตึงๆครับพี่น้องผม มีปลาอีหลี แต้มสองครับผม แต่ว่าใส่หน่อยคือเก่า <laughs> ใส่ป่นครับ โอ้โห ไม้นี่มีแต่ตัวหน่อยแต่ว่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องผม ใส่ป่นอีกแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ตัวน้อยๆ เดี๋ยวขอเก็บปลาครับ ครับพี่น้องผม แนมเข้าไปหลังข้างหน้า เบ็ดติง น้ำๆครับผม อู้ ปลาจังวะ ปลาค่อ ปลาค่อครับผม ใส่ป่น <laughs> คือเก่าครับ ปลาค่อใส่ป่นคือเก่า เดี๋ยวเอาปากนะครับ โอ้ ดินแข็งเลย ใส่ป่นครับ ใส่ป่น <laughs> ไม้นี่มีแต่ตัวน้อยครับ มาเบิ่งผลงานรอบแรกครับ ตัวอยู่ในแนวขังหั้นได้ตั้งแต่วังเว็นเลยครับเด้อ อันนี้รอบแรกครับ บ่อยากหมานปานใด ปลามีตัวน้อย อึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับผม สามแต้ม สี่แต้ม ไซส์เดียวกันเบิดเลยครับ <laughs> ปลาลูกแม่เดียวกันครับผม เดี๋ยว อาจจะบ่ชัดปานใด เปิดกว้างๆนะ นี่เปิดได้ส่ำนี้ครับ นี่ครับผม รอบแรก สามแต้มครับผม ได้มาตะเว็นนั่นตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวผมว่าสิอยู่ยามอีกจักรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเซาเมื่อยจักบึด เดี๋ยวผมสิไปยามอีกจักรอบหนึ่งครับ เพื่อมีตัวใหญ่ รอบแรกนี่สามตัวมีแต่ตัวน้อยครับ <laughs> เดี๋ยวขอไปนั่งพักก่อนครับผม จั่งไปยามนำกันอีกจักรอบครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดรอบสองครับ นั่งพักสักพักหนึ่งครับผม ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆครับบ่ทันได้ดึก 2 ทุ่ม 19 2 ทุ่ม 19ละ เดี๋ยวเราไปลุ้นมาครับผม พูดละ <laughs> ลังได้ถือครับผม จังสิถ่ายให้เบิ่งครับผม ไปลุ้นนำกันครับ หลังนี้มีปลากินเบ็ดครับพี่น้องผม ปลาค่อน้อยอีกแล้ว ใส่ป่นครับผม แต้มแรกของรอบสองครับ มาเบิ่งผลงานรอบสองครับผม นี่ครับผม ปลาค่อน้อยตัวเดียว <laughs> ใส่ป่นครับ ของเก่าสี่ตัว เอามาเติมอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นห้าแต้ม ห้าตัวครับ เดี๋ยวผมสิเอาขังไว้นี่ครับ ห้าตัวนี่ บ่เอากลับดอก เอาไว้ถ้าตื้มกันยามมื้อเช้า เทื่อมื้อเช้าได้ตัวใหญ่ครับ ขังไว้นี่แหละ ขังไว้ท่งนานี่ มื้อเช้าจั่งมาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องผม เมือแล้วครับ โอ้ รอบสองนี่ได้ตัวเดียวหนึ่ง บ่แน่ครับ ปลาใหญ่อาจจะมากินตอนเช้า เพื่อหมานตอนเช้าครับ ปลาที่ได้คืนนี้ก็สิขังไว้ท่งนานี่ก่อน มื้อเช้าจั่งสิ <laughs> มาเอาเทื่อเดียวครับผม มันตัวน้อยครับ เอาไปขังไว้อยู่บ้านเดี๋ยวเทื่อมันตายครับ ไปครับผม มาลุ้นเบิ่งมื้อเช้า <laughs> เพื่อหมานครับ เพื่อหมาน สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ <laughs> พามากู้เบ็ดครับผม มายามเบ็ดตอนเช้าครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ ผมละเป็นขัดแขนไหมครับ โอ้ย จะว่าเป็นแนวใด เป็นมา 2-3 มื้อครับ มีคืนนี่ครับผม แทบจะนอนบ่ได้เลย แบบว่าพลิกไปท่าใดก็ขัดก็เจ็บครับ <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ มันเป็นคือลักษณะคล้ายๆกันกับข้อตกหมอนนะครับ แต่ว่าหังมันมาขัดอยู่แขนแล้วก็จ่องมาหาข้อไปครับ โอ้ย อาจจะบ่ได้ออกหมายสักพักหนึ่งครับช่วงนี้ เดี๋ยวขอรักษาตัวก่อน <laughs> อันนี้นี่ ถ้าบ่ได้ว่ามาเก็บเบ็ดนี่ โอ้ย บ่ได้มาเลยครับนี่ โอ้ย เซ็งขนาดเลย จักสิหายตอนใด เดี๋ยวไปกู้เบ็ดกันดีกว่า เพื่อหมานครับผม หลังนี้มีปลาถืกเบ็ดครับผม ใส่ป่นคือเก่าครับ <laughs> นี่จะใส่ป่นครับอยู่นี่ ครับพี่น้องผม ปลาตัวที่ได้นี้เป็นปลาลูกคอกครับ เป็นแม่ปลาลูกคอก นี่ครับ ลูกมันบ่อน บ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่หั่นครับ โอ้ย ลืมเบิ่งครับ เอาขึ้นมาเอาหนึ่งครับ เดี๋ยวสิปล่อยครับ ปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกมันก่อนครับ มันตัวน้อยนะครับ นี่ครับ มันข้างรถนี่ มันเลี้ยงลูกครับนี่ ลูกมันบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่ เดี๋ยวปล่อยไปหาลูกมันครับ ไปซะ ครับพี่น้องผม กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ <laughs> บ่หมานครับผม มีปลาค่อมาถืกเบ็ดตัวเดียว แถมเป็นปลาเลี้ยงลูกอีกต่างหาก ก็เลยปล่อยซะครับผม มาเบิ่งผลงานของเมื่อคืนนี่ครับ ขังไว้นี่ครับ บ่ได้เอากลับนำ มันมีแต่ตัวน้อยก็เลยขังไว้นี่ซะ แต่ว่าเอากลับยามมื้อเช้าครับผม มีแต่ใส่ป่น <laughs> ล้วนๆ เดี๋ยวผมขอเที่ยวก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปจั่งไปเบิ่งอยู่บ้านเทื่อหนึ่ง มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับผม <laughs> อันนี้ปลายังบ่ขึ้นนะครับ ปลามื้อเช้านี้ได้ตัวเดียว ปล่อยไปแล้วครับ นี่ครับผม มีแต่ใส่น้อยๆ มินิครับผม <laughs> โอ้โห บ่ประมาณปานใดครับมื้อนี้